สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน กว้างขวางนั่งสบาย VIP แจ่มๆมาเลยครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยจัดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับสำหรับ Camry Extimo นะครับ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ 2.0 ออโต้ปี 2011 จดปี 12 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายในงามมากๆนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ พนักพิงปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ มีแอร์หลัง มีม่านข้างแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ โดยรวมรถสวยจบมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ เบาะคู่หน้านี่ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ขึ้นสูงลงต่ำแล้วก็พนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆ โทนดำตัวพิเศษนะครับสำหรับ Extimo Toyota Camry นะครับ ใครชอบใครถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ดูสภาพเบาะดูภายในนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ 269,000 บาทนะครับ ผ่อน 5,000 ไปปลายๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี รถโดยรวมสวยนะครับ ม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้าง แอร์หลัง เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ เย็นซ้ายเย็นขวาเย็นหน้าเย็นหลังเลือกได้เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ชุดแต่งรอบคัน ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพดีสุดๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 269,000 บาทนะครับสำหรับ Extimo นะครับ Toyota Camry Extimo ราคาจะตึงมากๆนะครับ เป็นตัวพิเศษ ถือว่าถ้าใครชอบและถูกใจก็ลองมาชมเช็คทดลองขับนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานครับ มีบริการจัดส่งถึงบ้านครับ รถโดยรวมสวยครับ สภาพงามราคาก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัว Extimo นะครับ ถือเป็นตัวพิเศษเฉพาะตัวนี้นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นโทนดำ ชุดแต่งก็จะมาจากโรงงานนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ล้อแม็กจะเป็นขนาด 16 นะครับ ยางก็ 16 ประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ แต่รับรองว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ ยางดอกเต็ม ใครสนใจถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยภายนอกงาม ขับดูหรูดูดีมีระดับก็ ViP Camry เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่ก็จะชอบแบบไหน ถ้าชอบตัวพิเศษแบบนี้ก็จัดไปครับ ภายในงามๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ลู cruise control แอร์หลังม่านหลังนะครับ ก็สวยนะครับ เรื่องอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลถือว่า อะไหล่หาง่ายครับ เป็นรถตลาดเป็นโตโยต้าและที่สำคัญเครื่องนี่ทนมากๆนะครับ คันนี้ไมล์แท้ 176,000 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี 2011 จนปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับ ผมทำหน้าที่คัดและการันตีไปแล้วนะครับ ว่าไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊ส มาชมมาเช็คทดลองขับได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้ถูกใจสมาชิกหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับรถมือ 2 ผมก็ยังหามาฝากให้กับสมาชิกอยู่เรื่อยๆนะครับคันนี้การันตีไปเลยครับไม่เคยชนสภาพสวยเกรด A กริบกริบเลยครับไม่เคยแก๊สไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไม่มีหมกนะครับเป็นตัวท็อป Extimo ปี 2011 นะครับนี่นะครับชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบและที่สำคัญคือความพร้อมครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบก็คือมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับหรือถ้าท่านคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้และถ้าท่านติดตามช่องและดูช่องของผมอยู่เป็นประจำก็ต้องบอกเลยว่าผมคัดรถสวยแล้วก็การันตีสภาพมาแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของสมาชิกนะครับจะถูกใจและพร้อมขนาดไหนนะครับก็มาดูได้ครับทดลองขับได้รูปมีมาเยอะมีมาเต็มนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับตามแฟนเพจแฟนคลับของ Toyota Camry นะครับหรือแม้กระทั่ง YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับแบบเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับผมนี่รีวิวสภาพสำหรับการขายนะครับก็การันตีไปครับว่าไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์ก็แท้ก็ลองพิจารณานะครับทำความเข้าใจได้ครับรถมือ 2 มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับแต่สำหรับผมถ้าดูในช่องและติดตามอยู่จะเห็นเลยว่ารถที่ผมลงและนำเสนอส่วนมากจะคัดและเนียนๆมาแล้วทั้งนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับยังคงหารถสวยๆมานำเสนอนะครับทั้งรถไฟฟ้าและรถมือ2นะครับสำหรับรถมือ2ณปัจจุบันนะครับถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับเน้นรถมือ2ผมบอกเลยว่าท่านได้ราคาได้สภาพจากผมแน่นอนครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Extimo นะครับ Camry 2.0 Auto ปี 2011 เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยกริปเกรด A ครับ ฝากไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ไปเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ